พี่เป็นแม่ทัพมันมันเหมือนมันทิ้งแทงใจอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่ได้ตำหนิดอดีตเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตอย่าไปพูดเราดีใส่ตัวพี่กุ้งไม่เคยพูดแล้ววันนี้มาพูดจะไม่ขอพภายเพีงใครทั้งสิ้น แตจะตอบคําถามที่เพื่อความรักความสมัครใในคนุณงคนในชาติเป็นหลักี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไรแต่งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทําเวลาสี่คืนห้าวันเราทําได้เท่านี้และสิ่งที่ทำเน่ยเราพร้อม แน่นอนครับต้องยอมรับเกินเสี่ยงต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอนที่กุ้งจะไม่ไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นยกเว้นขาบบังคับชอบแต่งชุดนี้ครับเพราะชุดนี้คือชุดที่น้องๆเสียชีวิตอ,อ่า มีน้องๆคนหนึ่ง,งขาขาดแขนตาสองข้างเห็นไหมครับคือ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสอดุดีเขาคือถ้าใครใครไม่มานั่งในในในตำแหน่งตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้ 166คนบาดเจ็บพวกเราเคยทราบตัวเลขนี้ไหมครับไม่รู้เสียชีวิต18ท่านแม่ทับต้องเยี่ยมทุกคนผมไม่เหนื่อยเลยที่จะไปเยี่ยมพวกเขา